สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงของบอยซ่า Cast Game วันนี้เรายังอยู่กับ Saint seiya Aweakening นะ วันนี้เราจะมาจัดทีมมานิกอร์ที่สามารถตบสยบ ทีมคู่ต่อสู้ได้ภายใน 2 ไม่เกิน 3 turn นะครับ ประมาณนั้นนะ ก็หลังจากที่ <laughs> ลองฝึกลองเล่นกันมาดูก็ มาเจอทีมนะครับ ที่จะมา support มานิกอร์ให้มีประสิทธิภาพในการโจมตีที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ สามารถจบได้ภายใน 2 turn นะครับ หรือก็เลยไป turn ที่ 3 นิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ เมื่อคู่ต่อสู้โดนไปก็จะยอมแพ้ไปเองใน turn ที่ 2 นะอ่ะนะครับ ทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีเทพีอาร์ทิมิสนะครับ มีมานิกอร์นะครับ มีซากะ ดำนะครับเซอร์พีซากะนะครับ มี เจมินี่คานอนนะครับ มีธานาทอสแล้วก็อโลนนะครับ ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นตัว damage ตัวไหนก็ได้นะ แต่ว่าผมมีอโลนก็ใช้อโลนอ่ะโอเคลองไป เอาทีมนี้ไปตบตีกับชาวบ้านเขาดู แหมช่วงนี้ใครก็ใช้มานิกอร์เนาะเป็นฮอตฮิตจริงๆนะครับ ขั้นแรกก็อาร์ทิมิสเปิดนักล่าไปก่อน แล้วก็มานิกอร์ใช้ เซกิชิกิไปก่อน เปิดโลกวิญญาณ เราเปิดเขาก็จะเปิดตาม จากนั้นก็เซอร์พีซซากะเปิด Another Dimension ไป แล้วก็ เจมินี่คานอนแจก damage ไปก่อนทั่วๆ จะสังเกตว่าลูกวิญญาณของ ไอ้เจ้า มานิกอร์เนี่ยนะมันจะขึ้น รอบๆตัวศัตรูค่อนข้างเยอะนะ เอาประหยัดพลังงานนะก็ได้นะ แจกลูกวิญญาณไปทั่วๆ ทั่วๆ
へ送ってくれるぞ。
ปกป้องมานิกอร์ เอา
目障りなんだよ。
ไม่แปลงร่างให้แปลกจังโอเคไม่เป็นไร ปึ๊บ
ユニバースウィング。
ผิดแผนไปหน่อยแต่ก็โอเค มานิกอร์เขาใช้ skill ที่ 4นะใช้ passive เราก็ใช้ passive เหมือนกันนะครับเราใช้อาร์ทิมิส ปิด skill มานิกอร์ไปก่อน แล้วก็ใช้ skill ที่3ของมานิกอร์ตบไป ลูกพลัง3ดวงก็ตายยกที
愛と平和の大地。
แถมเราได้ฮิวมาด้วย แล้วตอนนี้ถึงมานิกอร์เขาจะใช้ ไอ skill ที่3มันก็ไม่ค่อยมีผลแล้วเพราะว่าโดนเคลียร์ไอ้นี่ไปหมดแล้ว เรียบร้อย ยอมแพ้ไหมเรา
お前たちは先へ行け。
จบ
不本意ではあるけれど、ここは私が
โอเคมาลองดูอีกทีมนึง ทีมนี้จะแพ้ทีมเร็วนะถ้าเขาเร็วกว่าเนี่ยเราจะแย่นะครับแต่ถ้าเขาช้ากว่าเนี่ยยังไงก็จบภายใน 2-3 turn นี้แน่นอน แหมเซอร์พีซากะนี่ของมันต้องมีจริงนะ เปิดไปเลยไซกิชิกิ Another Dimension โอเค คุณหนูเอาไป เพิ่มลูกวิญญาณให้คุณหนู เพิ่มลูกวิญญาณให้ ชูล่าตายไหมล่ะตายเอ้าโถนั่งสาร น้ำสาร <laughs> ต้องพูดงี้ฮะน้ำสาร ทีมนี้น่าจะยังตัวไม่เยอะไม่งั้นคงไม่เอาชูล่ามา จ้ะ พลาดแล้วน้องเอ้ย
シークレットタリスマン。
เอาละอโลน ฟันมาเลย ชุบฉับ งั้นก็ สลับ HP กับมานิกอร์สักหน่อย ก็ยิงชูล่าไป Skill 3มานิกอร์ทำงาน เรียบร้อย
テレキネシス。
ลบ skill มานิกอร์ไป เรียบร้อย ยอมแพ้
仕方ない。
俺はまだ
さあ、
อ่ะ
お帰りいただきましょうか。
立ち上がれる。
ก็เวลเขายังน้อยนะ อ่ะเดี๋ยวไปหาตัวโหดๆมั้งทีมนี้จะแพ้ก็น่าแค่ชาช่า ตบไปตบกลับเนี่ยก็ใคร HP น้อยกว่าก็แพ้ไปอ่ะ ถ้าเจอทีมแช่แข็งนี่ ยากหน่อย ยากหน่อย ยากเลยแหละ
によって死すべし。
โอ้โห ได้ก่อนด้วย ขอบใจมาก
今こそ
ทำอะไรกับหมอนี่ได้บ้าง โอเค
成敗します。ジェイドアロー。
ได้อยู่ โดนแช่ไปดิ
ここは私が始末。
เคียวกะ นายต้องไปก่อน เราไม่ชอบนาย อ๋อเออว่ะ ไม่ได้เปิดโจมตีเบิ้ล แย่จัง ระเบิดคราวหน้านายต้องไปเฮียวกะ จะแช่แข็งอโลนเหรอ
インナーゴ
โอ้โห ฟันยิก โอ้ย
もはやも逃がさぬ。
ธนาทอสโกรธดิ โกรธหน่อย ช่วยทำมาหากินหน่อย หนานี้
愚かだね。
ให้พ
悲しいな。
รเจ๊เขาหน่อย
案外いったな。
โอเค
去りなさい。ひれ伏しなさい。
ここは私が始末。
เรียบร้อย ไป
いいでしょう。
心ゆくまで相手をしてやる。
成敗。
もう時間がない。
ยอมแพ้ไหมอ่ะ ไม่ยอมเหรอ
もはや問答無用。
โอเคก็ถือว่า turn นี้3 turn ก็แล้วกัน
去りなさい。はっ。
เอา เอ้ยนายทำไรอ่ะ นาย เฮ้ยไม่เอาดิไม่เล่นงี้ดิ เฮ้ยนาย นาย อย่าเล่นงี้ดิ โอ้โห ไม่ได้นะ เอางี้จริงดิ เฮ้ยเราทำคอนเทนต์นะเฮ้ยอายนะ <laughs> เอ้าชื่ออะไรดูกันเอาเองแล้ว <laughs> นายไม่อายเหรอ
活路を開け。絶対零の。
ทำไงดีนะ เอางี้จริงเหรอ เฮ้ยนาย นายจะทำแบบนี้มัน น่าอายนะ
悲しいな。
จะดูดใครดีวะไม่ดูดดีกว่า
何をしても無駄だよ。目障りなんだよ。目障りなんだよ。
ยิงนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมเจ้ามานิกอร์สุดโหดนี่ก็เตรียมดาวเตรียมอะไรไว้
不本意ではあるけれど、ここは私がお相手しましょう。
สุ่มกันให้ดีเลยแล้วกันนะครับงานนี้มีไตวายกันแน่ๆนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ต้องมีจริงๆนะสำหรับมานิกอร์เนี่ยบอกเลยนะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ